สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับภาษาเยอรมันกับ Jacky นะคะ เดี๋ยววันนี้เนี่ยแจ็คจะพาทุกคนเนี่ยมาเรียนภาษาเยอรมันอีกแล้วนะคะ เพราะว่าเราอยู่ในคอร์สของภาษาเยอรมันนั่นเองเนาะเดี๋ยววันนี้นะคะจะพาทุกคนเนี่ยมาออกเสียงนะคะ หรือว่าสังเกตเวลาเราอ่านนะคะ ถ้าเห็นตัวเนี้ยเราจะอ่านออกเสียงยังไง หรือว่าถ้าเป็นแบบเนี้ยเราจะออกเสียงกันยังไง หรือว่าแบบเนี้ยเราจะทำกันยังไงดีนะคะ หรือว่าทำปากยังไงนะคะ หรือว่าเส้นเสียงต้องสั่นหรือเปล่าไม่สั่นนะคะ เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยค่ะ ว่ามีคำไหนบ้างมาฝากนะคะไปลุยกันเลยค่ะ จะคำแรกค่ะ นั่นก็คือ das Buch นะคะ ตัวนี้นะคะตัว CH ตรงนี้นะคะ CH ตรงนี้จะต้องออกเสียงเป็นนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่า CH เนี่ย ถ้า CH อยู่หลังปาก หรือว่าปากเราเนี่ยกลมกลมนะคะ ถ้าปากเรากลมนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นเสียงแบบเนี้ยหรือว่าปากแบบเนี้ยนะคะ เสียงเนี่ยเส้นเสียงตรงนี้จะสั่นนะคะ นั่นก็คือเราต้องออกเสียงเป็นนั่นเองเนาะ das Buch นะคะเล็กๆนะคะไม่ต้องออกเสียงเยอะนะคะ das Buch นั่นเองเนาะ So ตัวต่อไปค่ะ โทรศัพท์มือถือนะคะ โทรศัพท์มือถือในภาษาเยอรมันมีชื่อว่า das Handy นะคะ das Handy ตัวนี้อุปซิลอนตรงนี้นะคะ เรารู้ได้เลยว่าไม่ใช่ภาษาเยอรมันแน่ๆนะคะ เพราะฉะนั้นตัวนี้ออกเสียงเป็น D นะคะ Handy เนาะ So ตัวต่อไปค่ะ น้องหมา <laughs> น้องหมาในภาษาเยอรมันออกเสียงยังไงเอ่ย Der Hund นะคะ ตัวนี้ตัว D นะคะ ตัว D จะต้องออกเสียงเป็นตัว T นั่นเองเนาะ ลิ้นของเรานะคะจะขึ้นไปอยู่ข้างบนของเหงือกกับฟันนะคะ แล้วก็ออกเสียง <laughs> ออกมานะคะ นั่นก็คือเส้นเสียงจะไม่สั่นนะคะ ตัวนี้ตัว D นะคะ จะต้องเปลี่ยนเป็น T ทันที ถ้าเขาอยู่ข้างหลัง ออกเสียงเสียงคือตัว T แต่ว่าเขียนเราเขียนตัว D นะคะ โอเค ตัวนี้คือ Hund นะคะ So ตัวต่อไปค่ะ ถ้าเกิดสมมติว่าเราไปเจอที่ไหนก็ช่าง ถ้าตัว D นะคะ ตัว D อยู่แบบเนี้ย เราก็ออกเสียงเป็นตัว T ไปเลยนะคะคำต่อไปค่ะ computer นะคะ computer Er นะคะ ตัวนี้ไม่ใช่เธอนะคะ เพราะว่าอะไร เคยรู้จักทุกคนต้องรู้จักอยู่แล้วนะคะคำว่า er ที่แปลว่าผู้ชายนะคะ ตัวนี้นะคะคือเสียงสระ r นะคะแต่ถ้าตัวรอเรือหรือตัว r ที่อยู่ข้างหลังนะคะ เราจะไม่ออกเสียงนะคะในภาษาเยอรมัน ตัวนี้คือเสียง t ไม่มี r นะคะ ตัวนี้คือแปลตามตัว แต่ว่าเวลาเราออกเสียงจริงๆคือ t นะคะ so ก็คือมันเป็นตัว r นั่นเอง t ปากเรามันจะ r นะคะ ตัว r อยู่ข้างหลังคือตัว r ปากกลมนะคะ ปากกลมนะคะ โอเค ตัวต่อไปค่ะ ตัวต่อไปนะคะ ปากกาของเราพูดง่ายๆ หรือสั้นๆได้ว่า der Kuli นะคะ Kuli นะคะ ตัวนี้สระอินะคะ ไม่ใช่สระอีนะคะ สระอีคือตัวนี้ค่ะ e นะคะ สระอีคือสระคู่หรือ diphthong ของเราเนาะ สระอีคือสระอีกับสระเอบวกกันคือ e เสียงจะยาวนะคะ แต่ตัวนี้คือเสียงสั้นนะคะ ตัวนี้จะเสียงสั้นเนาะ So der Kuli นะคะ โอเค ตัวต่อไปค่ะ อันเนี้ยเจ้าปัญหาเลยค่ะ เจ้าปัญหายังไง ทุกคนออกเสียงผิดนะคะ Die Tasche ทำปากจูๆออกมา <laughs> ทำปากจูๆออกมานะคะ SCH คือปากจูนะคะ แต่ถ้าเป็น S ตัวเดียวหรือว่าตัวนี้นะคะ S ตัวเดียวแบบเนี้ย ปากเรามันจะยิ้มนะคะ <laughs> เห็นตัว S ที่ไหนยิ้มตลอดนะคะ แต่ว่าตัวนี้ SCH นะคะ ก็คือ ถ้า นะคะ ช ช ช เสียงต่างกันไหมคะเซเซตัวนี้คือถ้วยกาแฟนะคะ ไม่ใช่แปลว่ากระเป๋านะคะ ไม่ใช่ตัวนี้นะ คนละเสียงกันนะคะ So Tasche นะคะ ไม่ใช่ Tasse นะ ถ้า Tasse ถ้วยกาแฟนะคะ โอเค เราไปดูตัวต่อไปค่ะ ตัว D อีกแล้วนะคะ ตัวนี้ออกเสียงยังไงเอ่ย ออกเสียงยังไงเอ่ย Das Bild นะคะ Bild ตัว D เหมือนเดิมเนาะ ต้องเปลี่ยนเป็นตัว T นะคะ Bild นะคะ ตัว L กระดกลิ้นขึ้นข้างบนสูงๆเลยค่ะ Bild นะคะ เหมือนกับคำว่า Geld นะคะ Bild อืออืออือนะคะ คือกระดกลิ้นขึ้นไปข้างบนสูงๆเลยค่ะ เราก็จะได้ตัว L <laughs> Bild นะคะ นั่นก็คือตัวนี้ต้องออกเสียงเป็นตัว T นั่นเองเนาะ So คำต่อไปค่ะ รูปภาพนะคะ รูปภาพในภาษาเยอรมันเราออกเสียงเป็น Foto นะคะ เหมือนตัว T T เหมือนเดิม Foto เนาะ Fo F นะคะ F ดูฟันนะคะ นะฟันข้างบนกับริมฝีปากข้างล่างกระดกเข้าหากัน นะคะ Foto เนาะตัว F นะคะตัวนี้นะเราต้องชัดเจนนิดนึงนะคะ เหมือนเสียงงูเห่า นะคะโอเค ตัวนี้แปลว่ารูปภาพนะคะ เรามาดูคำต่อไปค่ะคำตัวนี้ ค่อนข้างผิดหลายคนอยู่เหมือนกันนะคะในคอร์สของเราเนาะนั่นก็คือ Auto นะคะเอานะคะไม่ใช่ auto นะคะตัวนี้คือ Auto เนาะคือรถยนต์หรือรถส่วนตัวของเรานี่แหละเนาะ โอเค ตัวต่อไปค่ะ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้ ตัวเทก็เหมือนเดิมนะคะ ตัวเทเหมือนเดิมนะ ออกเสียงเป็นตัวเท ตัวเดเหมือนเดิมนะ ตัวเทนั่นเอง ก็คือเราออกเสียงจากตัวเดที่ถ้ามันอยู่ข้างหลังนะคะ เราจะออกเสียงเป็นตัว t นั่นเองนะคะ ตัวนี้นะคะตัว h ถ้าอยู่ตรงกลางแบบเนี้ยเราไม่อ่านนะคะ ก็คือ das Fahr เสียงมันจะยาวค่ะคำนี้เสียงจะยาวทันที Fahrrad นะคะมี t ออกมาด้วยเนาะโอเคท้ายค่ะที่ทุกคนแอบนะคะแอบถามมาว่า ตัวนี้ออกเสียงอีกหรือว่าอีกหรือว่า อีก <laughs> ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าจะออกเสียงแบบไหนบ้างนะคะเพราะว่ามีหลายเวอร์ชั่นมากเลยนะคะ ตัวนี้นะคะถ้าเป็นภาษากลางนะเซฮาอยู่หลังปากยิ้ม นะคะคือเสียง นะคะก็คืออีนั่นเอง แต่ถ้าแถวภาคใต้ก็จะมีเสียง นะคะแต่ถ้าแถวอื่นก็อาจจะเป็นเสียง มีหลายเวอร์ชันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเป็นภาคกลางถ้าใครเรียนภาษากลางนะคะเซฮาอยู่หลังตัว e ปากเรามันยิ้ม นะคะ <laughs> ก็คือมันจะต้องออกเสียงเป็นขอไข่ แต่ว่ามันก็ไม่ใช่แบบขอไข่ของภาษาไทยเลยนะคะ เป็นเสียง ออกมาเนาะเหมือนขี่จักรยานนะคะโอเค วันนี้เราก็ได้รู้ไปแล้วนะคะว่ามีตัวไหนบ้างที่เราจะต้องสังเกตแล้วก็ทำเสียงนะคะมีเสียงไหนบ้างที่เราจะต้องปรับเปลี่ยนหรือเปลี่ยนปรับปรุงนะคะให้ตัวเองเนี่ย เข้ามาในรูปแบบที่ ทางแบบถูกต้องนะ <laughs> โอเค วันนี้ก็ต้องขอลาไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ วิดีโอนี้ลาไปก่อนค่ะ หวังว่าวิดีโอนี้จะช่วยหลาย ๆ คนที่กำลังเรียนภาษาเยอรมันเริ่มต้นให้ ได้ <laughs> เดี๋ยวเรามาเจอกันในวิดีโอใหม่ค่ะ วิดีโอนี้ลาไปก่อน วิดีโอหน้านะคะ ไม่ใช่วิดีโอใหม่ วิดีโอหน้านะคะ วิดีโอนี้ลาไปก่อน Tschüss.